해야 됩니다. 나는 이 정도 성 공할 수 있 다고 하 면은
ค่ะเราจะต้องเขียนนะคะเอ่อ life scenario
나는 정말 미쳐버리 겠다.
ให้เราเนี่ยตกหลุมรักเองเลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเราสำเร็จได้เนี่ย ฉันจะต้องบ้าคลั่งแน่ๆ
정말 성공한 나의 모습을 머릿속에 뚜렷하게 그려놓고 그걸 단 하 루도
เราจะต้องวาดภาพของความสำเร็จนะคะในหัวของเราให้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็
잊어버리지 않고 그거를 열 망하면 서 간절히 바라 면 서
ห้ามลืมมันเด็ดขาดแม้แต่วันเดียวนะคะแล้ว
굳 건히 나 아가기만 하 면 반 드시 그렇게 이루어진 다 하 는 거예요.
ตั้งความหวังตั้งความปรารถนา นะคะ แล้วมันจะกลายเป็นจริงได้แน่นอนค่ะ แล้ววิธีที่จะกลายเป็นผู้สำเร็จได้นะคะ ก็คือการวาด
그런데 사람들은요,
ภาพแห่งความสำเร็จอย่างชัดเจนนั่นเอง
대개 미쳤 다 는 소 리를
แต่คนส่วนใหญ่นะคะ
들을 까봐 두려워하 는 거예요. 여러 분,
กลัวที่จะ
미쳤다는 소리를
ทำตัวให้คนอื่นด่าว่าบ้านะคะ
듣 겠다는 용 기가 필요한 거예요.
เราจึงต้องใช้ความกล้านะคะ ที่จะทำตัวให้บ้าคลั่ง
그 성 공자의 삶이 강력할 때
เราจะต้องประกาศความฝันออกไปให้คนรอบข้างได้ยินค่ะ
여러분의 눈빛 도 표 정 도 말투도 행동도 모두가 다 변하는 것이고 그 것이 변했을 때 여러 분은 주 변 사 람들을 변화시 킬 수가 있다는 것 이에요.
หน้า สีหน้านะคะท่าทางของเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปให้หมดเลยตามความฝันนะคะ
이것이 성공의 법칙이에요.
และนี่ก็คือกฎแห่งความสำเร็จนั่นเองค่ะ
생생하게 꿈꾸면 반드시 이루어진다.
หากมีฝันที่ชัดเจนฝันนั้นจะกลายเป็นจริง
인생 시 나리오 발 표 시간 인데요. 오늘 은 글로벌 가족을 모시고 진행하겠습니 다.
แต่วันนี้นะคะก็ในช่วง Life Scenario นะคะเราก็จะเชิญสมาชิก Global มา
중국에 서 사 업을 진행 하고 계시 는 김 혜 연 샤론호즈 마스터님 을
ขึ้นประกาศ Life Scenario กับเราด้วยค่ะ
큰 박 수로 맞아주시기 바랍니다.
ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
我是经营商业宣教师梦想的资深营销经理金慧燕。我出生在中国一个平凡的家庭里，小时候的梦想是要周游世界，
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันชื่อเอ่อคิมเฮยอนนะคะ
并生活在宫殿般的
เอ่อ
呃宫殿般的豪宅里，
ฉันเนี่ยก็ได้เกิดมาในครอบครัวที่ธรรมดาธรรมดานะคะที่ประเทศจีนนะคะ
过着奢侈的生活。大学时就有了新的梦想，
หลังจากนั้นเนี่ยก็
就是要
อยากจะมีชีวิตที่เหมือนคนอื่นบ้าง
成为一名商业宣教师，
อยากมีชีวิตหรูหราได้อาศัยใน
所以二十多岁就去海外宣教，
บ้านที่สวยหรูเหมือนราชวังนะคะฉันมีความฝันแบบนั้นตั้งแต่เด็กค่ะ
只想短暂回一趟韩国，但是没想到竟然已经生活了十多年。
แล้วหลังจากนั้นฉันก็ได้มีความฝันที่อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนานะคะในช่วง
爱多美是在四年前从中国照看侄女的小姨那里听说的。
มหาวิทยาลัยค่ะ นะคะ แล้วก็ฉันก็เลยได้มาที่ประเทศเกาหลีนะคะ
年过六十的年龄，竟然
กะว่าจะมาทำธุรกิจแบบนั้นนะคะแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ก็อยู่ไปสิบปีแล้วนะคะ
还有每个月有着可持续性的收入，这让我大吃一惊。
ซึ่งสี่ปีก่อนเนี่ยฉันก็ได้รับการแนะนำนะคะเกี่ยวกับอะโทมี่นะคะ
那时刚好是二零二零年，爱多美中国刚开业不久，
จากเอ่อน้าที่คอยดูหลานๆให้ค่ะ
让我产生了非常浓厚的兴趣。了解了一下爱多美，
แล้วฉันก็ตกใจมากๆเลยนะคะว่า
并听到了一些陌生的单词，
อ่า น้าที่อายุหกสิบเนี่ยมีรายได้นะคะทุกเดือนเนี่ยเข้าในบัญชีจากการทำอะโทมี่ค่ะ
无限累积、全球超链接事业等等。虽然没能百分之百明白，
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะในปีสองพันยี่สิบ
但是冥冥之中感觉爱多美就是能成就我梦想的一家公司，
นะคะ ก็เป็นปีที่ ตลาดจีนได้ทำการเปิดนะคะ
所以现在往返于中国，
ฉันก็เริ่มมีความสนใจตรงนั้นนะคะ
并全力以赴来经营爱多美事业。
แล้วก็พอหลังจากที่เราศึกษาเกี่ยวกับ Atomy เนี่ยก็พบว่า Atomy เนี่ยมี
那下面分享一下我的人生规划书。
ระบบที่ไม่จำกัดชั้นลึกไม่จำกัด
首先是奉献，
การสะสมคะแนนด้วยนะคะแล้วก็เป็น
近几年定期的帮 助了一个宣教师家庭
Global One Marketing นะคะก็เลยรู้สึกสนใจมากๆเลยนะคะ
和Compassion 机构的一名孩子。
แม้ว่าฉันจะไม่ได้เข้าใจมากนะคะ
二零二四年十二月，
แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากจะ
我要各增加一名，
ทำฝันให้ประสบความสำเร็จได้ด้วย Atomy ค่ะ
而且每晋级时会以倍增的方式来扩大奉献的人数。
ค่ะเรื่องแรกนะคะก็คือการแบ่งปันนะคะ ฉันก็นะคะกำลังจะ
二零二八年八月，会更加积极地投入宣教工作，
ฉัน support นะคะก็คือเด็กนะคะ
以收入的百分之二十来扶持当地的宣教事业。
จาก Compassion มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ภายในปีสองพันยี่สิบสี่ นะคะ ฉันก็จะเพิ่มนะคะ
下一个是旅行。
เด็กที่ support
二零二四年十月，
ปีละหนึ่งคนนะคะ
为了满足两个女儿想要坐飞机的愿望，带着他们去济州岛旅游。
แล้วฉันทำธุรกิจนะคะ ก็จะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
二零二六年五月，
นะคะของรายได้นะคะ มาแบ่งปันด้วยค่ะ
邀请双方父母去东南亚旅游。
แล้วก็เรื่องถัดไปก็คือการท่องเที่ยวนะคะ แล้วฉันก็อยากจะนะคะพาลูกสาวสองคนฉันเนี่ยไปเที่ยวกับเกาะเชจูโดนะคะ
最后是孝道，因为忙于工作，妈妈辛苦地帮我照看着两个年幼的孩子，
แล้วฉันก็จะ พาพ่อแม่นะคะไปเที่ยวด้วยในปีสองพันยี่สิบหกนะคะแล้วก็
目前只能给很少很少的零用钱。
สุดท้ายก็คือการกตัญญูนะคะ
二零二五年五月开始，
ค่ะฉันก็อยากจะตอบแทนแม่นะคะที่คอยดูแลลูกสาวให้ฉันโดยตลอดนะคะตอนนี้อาจจะให้
我要给生活费一百万韩币。二零二六年十二月晋级为高级总监后，
ค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าเงินเนี่ยน้อยนิดนึงนะคะแต่
我要给双方父母生活费两百万韩币。
ถ้าเกิดในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะฉันก็อยากจะหาเงินได้เยอะๆนะคะ
二零二八年十一月，
แล้วก็ให้แม่นะคะเดือนละ
在教会附近买二十四平的房子
หนึ่งล้านวอนนะคะแล้วก็
作为生日礼物送给妈妈。
ในปีถัดไปก็อยากจะให้นะคะ
我是在疫情期间遇到爱多美，
ทั้งพ่อ ทั้งพ่อแม่สามีแล้วก็พ่อแม่ของฉันเนี่ยสอง
在这隔离的特殊环境下，只能借着线上视频来了解爱多美，
สองล้านวอนด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากจะซื้อบ้านนะคะ ให้เป็นของขวัญกับแม่ด้วยค่ะ
但也看懂了爱多美事业的前景，
ฉันก็ได้พบกับ Atomy นะคะในช่วงโคโรนานะคะ
并得到了确信。
วิธีเดียวที่ฉันจะสามารถศึกษาธุรกิจได้นะคะ
徐徐会梦终将所至。
ก็คือทางออนไลน์นะคะ
为了所爱的家人和梦想实现的那一天为止，
แต่ฉันก็ได้ เห็นถึงวิสัยทัศน์แล้วก็มีความ แน่วแน่นะคะ
我会全力以赴。
แล้วก็เชื่อว่าถ้าเกิดฝันอย่างชัดเจนฉันจะ
하면 된다! 아자 아자 화이팅!
ทำฝันให้เป็นจริงได้แน่นอนนะคะ
감사합 니다.
ฉันจะทำเต็มที่นะคะให้ความฝันนั้นเป็นจริงให้ได้ค่ะ
네, 다음으 로 튀르 키에서 사업을 진행하고 계시는 아이 셀 클루 세일즈 마스터님을 큰 박수로 맞아주시기 바랍 니다.
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอเสียงตบมือด้วยนะคะ ให้กับ Sharon Master คิมเฮยอนด้วยนะคะ
안녕하세요, 여러분. 반갑습니다.
สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ ยินดีที่ได้พบค่ะ
Um, Korecem bu kadardı. Gerisini Türkçe anlatacağım.
อันนั้นคือ
Ee, ben Aysel Kulu.
skill ที่ฉันพูดเกาหลีมีได้แค่นั้นจริงๆนะคะ
İstanbul, Türkiye'den geliyorum.
ฉันเนี่ยเป็นเอ่อฉันมาจากตุรกีนะคะ วันนี้เดี๋ยวก็จะมาแลกเปลี่ยนเรื่องราวให้ทุกคนฟังนะคะ
Türkiye, İstanbul. Ee,
ก็รู้สึก ดีใจมากๆเลย
yirmi dört yaşındayım ve şu anda Sales Master kariyerindeyim.
ที่ได้มายืนตรงนี้ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรื่องราวของตัวเอง นะคะ
Ee, bugün sizlerle hayat senaryomu paylaşacağım. Ee, Atomy'de öncelikle ben hemşire, üç yıllık bir hemşirelik geçmişim var.
ค่ะเอ่อฉันเนี่ยทำงานเป็นพยาบาล นะคะ
Ama ben hayatım boyunca
ทั้งหมด สามปีด้วยกันนะคะ ตอน นั้นฉันก็
paranın peşinden koşmaktansa
เอ่อ
zamanımı istediğim gibi yönetebileceğim, paylaşabileceğim,
ช่วยเหลือคนมากกว่าที่จะทำงาน โดย
parayı dert etmeyeceğim bir hayat isterdim hep.
หาเงินนะคะ
Bu yüzden hep başarılı insanların hayatlarıyla ilgili kitaplar okurdum. Bununla ilgili bir cevaplar arardım.
แม้ว่าฉันจะอ่าน หนังสือเกี่ยว
Bir arayış içindeydim ben.
กับเอ่อคนที่ประสบความสำเร็จเยอะนะคะแต่ว่าฉันก็ไม่เคยมีชีวิตที่น่า พึงพอใจเลยนะคะ
Ve bir gün Koreli bir sponsor, Koreli sponsorumla tanıştım. Atomy'yi tanıdım orada.
แล้วฉันก็ได้พบนะคะเกี่ยวกับวิสัยทัศน์
Atomy'nin vizyonunu ve Başkan Park Hangil'in felsefesini anladım.
ของอะโท มี่จากสปอนเซอร์ เกาหลีค่ะ
Bu benim için büyük bir şanstı.
แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญานะคะจากท่านประธานเอ่อปาฮันกิวค่ะ
Ee,
มันเป็นอะไรที่ โชคดีมากๆสำหรับฉันนะคะ
anladıktan sonra Atomy işini e,
ฉันก็ เลยนะคะ
hemşirelik işimi bırakarak tam zamanlı olarak
เอ่ อลาออก จากงานพยาบาลนะคะตอนนี้ก็ได้มาทำธุรกิจอะโทมี่เต็มตัวแล้วค่ะ
Atomy ile ilgilenmeye başladım. Beni heyecanlandıran ve çalıştığımı bile hissettirmeyen
ค่ะ แล้วก็รู้สึกทำธุรกิจอะโทมี่เนี่ยสนุกมากๆ
bir iş yapıyorum.
เลยนะคะ
Aslında bence bu Türkiye'de de böyle herkesin hayali,
แล้วก็ไม่ได้ มองว่ามันเป็นงานด้วยซ้ำค่ะ
değil mi?
ทุกคนมันคือความฝันใช่ไหมคะ
Hayatımın lideri olabileceğim bir hayalim oluştu.
ค่ะ แล้วก็นะคะ ฉันฝันนะคะที่
Bunun için de hayat senaryomu yazdım.
อยากจะเป็น นางเอกของความฝันตัวเองนะคะ
Hedeflerim net. Bu hedeflere sevinçle ulaşacağım.
แล้วก็สร้างเป้า
Ve elbette hayat senaryom burada bitmiyor.
หมายที่ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
Bu kadarcık da
แน่นอนว่า เอ่อ
değil hayat senaryom.
life scenario ของฉันจะไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ
Planlarım ve hayallerim çok daha fazla.
แน่นอนว่าความฝันแล้ว
Ama bugün burada hepsini anlatmam birazcık zor.
ก็แผนของฉันเนี่ย มีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็คง
Ee, öncelikle ben
พูดไม่หมดนะคะ ภายใน วันนี้นะคะ
harika bir evin olsun, evim olsun istiyorum.
ก่อนอื่นก็จะขอพูดเกี่ยวกับบ้านก่อนนะ
Bu benim büyük bir hayalim, kendi evimin olması.
คะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ
Şu anda yaşadığım evin sözleşmesi önümüzdeki yıl sonu itibariyle sona eriyor.
บ้านที่ฉันอยู่เนี่ยก็สัญญาก็จะ หมดภายในปี หน้าเอ่อ
O zaman İstanbul'un merkezinde başka bir eve taşınacağım.
ปลายปีนะ คะ
Yine kiralık olacak ama olsun, iyi bir yere taşınacağım.
ซึ่ง ฉันอยาก จะย้ายนะคะไปอยู่ที่ดีๆนะคะ กลางเมือง เลยนะ คะแล้วก็ภา
Ve iki bin yirmi altı yılında Kore'nin merkezinde güzel bir ev almayı planlıyorum.
ยในปีสองพันยี่ สิบหก เนี่ยอยากจะซื้อบ้านเท่ๆนะคะ กลางเมือง เอ่อ กลาง เกาหลีเลยนะ
Tabi bu detayları bende.
คะ
Park Hangil'in dediği gibi detaylar da var. But burada yok.
เพื่อจะให้ partner เนี่ยนะคะ ตอนที่มาเยี่ยมชมประเทศเกาหลีเนี่ยได้ พักผ่อนกันที่
E, bu evde, Kore'de aldığım evde,
นั่นนะคะ นี่เป็นความฝันหนึ่งค่ะ
Koreli, Kore'yi ziyaret eden partnerlerimi de ağırlayabileceğim. Ve iki bin yirmi sekiz yılında ise ailemin rahatça yaşayabileceği triplex bir ev alacağım.
ค่ะ แล้วปี สองพันยี่สิบแปด นะคะฉันก็เอ่ออยากจะซื้อบ้านแฝดสามเลยนะ คะ ทั้งกว้างแล้ว
iki bin yirmi dokuz yılında ise
ก็ดูทันสมัยนะคะ ให้ กับครอบครัวนะ
İstanbul'un Boğaz manzarası, ma-, İstanbul'da Boğaz manzarasına sahip
คะ แล้วก็อยากจะซื้อบ้าน อีกหลังหนึ่งที่ หรูหรา มากๆให้
lüks bir konut almayı planlıyorum.
ชมวิวทะเลของอิสตันบูลให้
Ee, yani aslında ev almak bir hobi gibi görünüyor, değil mi?
ได้เลย นะคะ ค่ะ พอหลังจากฟังแล้วน่าจะสัมผัสได้ว่าฉันเนี่ยคง มีงาน
Ama aslında evler benim için
อดิเรกคือการซื้อบ้านใช่ไหมคะ
daha geniş bir yaşam alanı sunan ve daha fazla ilham vermek için
จริงๆ แล้วการซื้อบ้านเนี่ยไม่ใช่ เป็นเป้าหมาย ที่ เอ่อ simple อย่าง
gereken araç olarak görüyorum ben evleri.
เดียวนะคะแต่ว่ามันแสด งให้ถึงเอ่อ
Bundan sonra da böylelikle de hayallerimi gerçekleştirip başarılı bir hayat kuracağım.
เครื่อง มือนะคะนี้คือ Atomy เนี่ยจะ สามารถทำให้ฉันเนี่ยสามารถมีพื้นที่ที่กว้างขึ้นและเป็นอิสระมากขึ้นนั่นเองนะคะ
Bir sonraki adımım.
และมันก็สร้างความกล้าให้กับฉันด้วยค่ะ
Ve bir sonraki başka bir hedefim ise global bir lider olmak. Ortaklarımla birlikte büyümek ve onların başarısını da görüp bir, bu benim büyük bir motivasyonum.
ค่ะแล้ว ตอนนี้นะคะ ความฝันนะคะที่ฉัน
Ortaklarımın başarısını görmek,
เคยฝันไว้เนี่ย ก็เริ่มกลายเป็นจริงแล้วนะคะ
onlarla birlikte ilerlemek.
แล้วฉันก็กำลังจะสร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จอยู่ค่ะ
Ee, yirmi dört yaşındayım zaten. Bu yüzden birçok iş ortağım benden yaşça büyükler. Ama ben sahip olduğum gençlik enerjisi ve motivasyonla
ต่อไปนะคะฉันก็มีความฝันที่จะเป็น global leader นะคะ
daha fazla odaklanıp, daha çok çalışarak ve bunu bir avantaj olarak kullanacağım.
อยากจะเติบโตร่วม กับ partner นะ คะ แล้วก็อยากจะเห็นความสำเร็จของ พวกเขานะคะ
Bu benim büyük bir avantajım aslında.
ซึ่ง อันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับการทำงานของฉันมากๆเลย
Bunun farkındayım. Ve önümüzdeki yılda Diamond Master olacağım. Bunun hazırlıklarını yapıyoruz.
ค่ะเอ่อ partner ของฉัน
Ee, önümüzdeki yıl,
ตอนนี้นะคะก็อาจ จะอายุมากกว่าฉันนะคะแต่
önümüzdeki ay Diamond Master ve önümüzdeki yıl ise Auto Sales Master olacağım.
ว่า เอ่อ ฉันก็จะตั้งใจทำงาน มากๆนะคะแล้ว
Ve iki bin yirmi altı yılında ise Lider Kulübü üyeliğine geçeceğim.
ก็จะช่วยเหลือพวกเขานะ คะ แล้ว ก็เดือนหน้าฉันก็จะขึ้น Diamond Master นะคะแล้วก็ปีหน้าก็จะกลายเป็น Auto Sales Master และภายในปี สองพันยี่สิบหก นะคะฉันก็จะเข้าเป็นเอ่อ Royal Leader Club นะคะ
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
Türkiye'de toplamda seksen bir tane il var. Ve ben iki bin yirmi sekiz yılına kadar bu seksen bir ilin her bir ilinde
อ่าอ่าที่ตุรกีนะ คะก็จะมีทั้ง หมด แปดสิบเอ็ดจังหวัดนะคะฉัน อยากจะ
birer tane Atomy Eğitim Merkezi açacağım.
ก่อตั้งนะคะศูนย์การเรียนรู้อะโทมี่ เนี่ย
Ve ben iki bin otuz
จังหวัดละ หนึ่ง
yılında ise Imperial Master olup bu işi bitirmek istiyorum.
ศูนย์ การเรียนรู้เลย นะคะแล้วก็ภายในปี สองพันสามสิบ ฉันจะกลายเป็น Imperial Master ให้ได้ค่ะ
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
Ve iyi bir lider olarak, bu önemli, ortaklarımın hayallerini de gerçekleştirmelerine
ค่ะฉันก็จะช่วยนะคะ ให้เอ่อ
yardımcı olmak istiyorum.
partner เนี่ย
Birlikte ortak,
มีฝัน ที่กลายเป็นจริงนะ
hepimiz beraber
คะทุกคนก็จะ
hayallerimizi gerçeğe dönüştürüp bu iş için beraber çok iyi bir iş çıkaracağız.
มีฝันที่กลายเป็น จริงไปพร้อมๆกันนะคะเราจะต้องร่วมมือ
Buna da eminim zaten.
กันให้ได้ค่ะ
Ve başarıya giden yolculukta partnerlerimi ve ekibimdeki herkesi cesaretlendirip
ค่ะฉันก็จะทำอย่างเต็มที่นะคะที่จะ support เอ่อการเดินทาง สู่ความสำเร็จนั้นของทุกคนนะคะ
her aşamada en iyi şekilde destekleyip Atomy'yi beraber, yalnız değil beraber bütün ekibimle beraber yapacağız.
เพราะว่า Atomy เนี่ยเราไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียวนะคะแต่เราสามารถสำเร็จไปด้วยกันได้ค่ะ
Bu şekilde hepimiz hayallerimize ulaşacağız. Buna şüphe yok. Ve son olarak da dengeli bir yaşam sürerken
และสุดท้ายนะคะ
insanlara ilham vermeyi istiyorum.
ฉันก็อยากจะมีชีวิต
Bu gerçekten hayalim.
ที่สมดุลค่ะแล้วก็ให้เอ่อ
Ve ağ pazarlama konusundaki, network marketing konusundaki bu ön yargıları kırmayı istiyorum.
ความกล้ากับทุกคนรอบ ข้างนะคะ แล้ว ก็เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากจะทำลายนะคะ
Çünkü e, çok fazla örnek var.
ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับเอ่อ
Türkiye'de de örnek var. Gördüğüm kadarıyla
ธุรกิจเครือข่ายของทุกคน
Kore'de de var. Ve Atomy'nin kendine özgü farkını da
ทิ้งไปนะคะ อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของฉัน
herkese göstermiş olacağım.
เลยนะคะ อยากจะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของ
Yaşadığım hayatla. Çok özellikle bir...
Atomy นะคะ ให้กับคนรอบข้าง
Ve biliyoruz ki taşı delen suyun gücü değil, onun sürekliliğidir.
ได้เห็นนะคะ ค่ะสุดท้ายแล้วนะคะ
Hayallerimi gerçekleştirmek için kararlılıkla ve azimle çalışacağım.
การ ที่หินของ หินจะกร่อนนะคะไม่ได้แปลว่าน้ำจะ
Azim ve istikrar başarıya giden anahtar ve ben bunu biliyorum.
แรงเสมอไป แต่น้ำเนี่ย มันหยดลงทุกวันหินเลยกร่อน ได้นะคะก็เหมือน
Ve azimle çalışırsam her şey mümkündür.
กับการทำงานของเรานะคะ เราต้องการนะคะ
Bunu da biliyorum. Ve bu şekilde
การทำงานแบบ
her gün çalışıp Atomy'de bu bütün dediğim hedeflerime ulaşacağım.
มุ่งมานะนะคะ สม่ำเสมอและไม่ย่อท้อนะคะ แล้วก็ฉันก็จะกลายเป็น Imperial Master แล้วก็จะเจอกับทุกคนบนเวทีนี้ให้ได้ค่ะ
감사합니다. 한국 안 차려요.
Ve Imperial Master olduğum zaman da tekrar bu sahnede olacağım. O zamana dek görüşmek üzere. Hadi, hadi, hadi. 감사합니다.
ค่ะก็ขอให้ทุกคนนะคะเอ่อ
네, 용기 내서 발표해 주 신 글로벌 가족 분들께 다시 한번 큰 박수 부 탁드리겠습 니다.
เติบโตกันไปแล้วมาเจอกันอีกครั้งตอนที่ฉันเป็น Imperial นะคะสู้ๆสู้ๆสู้ๆขอบคุณค่ะ